สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งงัวงามอีกครั้งหนึ่งครับ ยังอยู่ครับอุ้ยแบบงามครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เบิ่งครับ เจ้าของเพิ่นจะเอาห้าหมื่นห้าพันนะครับห้าหมื่นห้าพันครับ นอกนั้นเป็นค่ารถบ่าวตึงครับ โลละสิบห้าบาทครับ เจ้าของเพิ่นจะเอาห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับโอ้ยน่าซื้อแฮงครับตัวนี้ครับ งามกว่าเก่าพี่น้องครับเบิ่งนะครับ อาบน้ำให้เพิ่งแล้วครับ สีแห้งแล้วครับ โอ้ยแห้งแล้วครับงามครับ ลูกซีวายครับ เอฟ สอง นะครับเด้อ เอฟ สอง ครับ ค่ายสูงร้อยเกือบห้าสิบเนาะน่ะเนาะ เกือบห้าสิบแล้วครับ ปีสี่เดือนเกือบห้าเดือนแล้วครับ จักหน่อยก็ใช้งานได้ครับพี่น้องครับ เอาไปคุ้มฝูงก็ได้ครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ ลูกซีวายครับ ศูนย์เก้าหกครับ โอ้งามแห้งครับ มางวดนี้ครับ บ่เห็นโดนเติบครับ มาเบิ่งครับ เบิ่งใหม่ครับ กำลังเป็นบ่าวเต็มที่ครับ หน้าขาดำครับ เล็บงามครับ คอขาดีครับ บือลึงครับ เบิ่งนะครับ โอ้ยครับ ยืนครับ จัด จัดท่าได้ครับ จัดท่าได้ครับ เข้าสนามประกวดก็ได้ครับ ห้าหมื่นห้าพันครับ ราคาหน้าคอกเลยครับนี่ครับ นอกนั้นเป็นค่าส่งครับ ใครสนใจครับ โทรมาได้ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ คืนนี้ครับ โอ้ยยืนงามครับครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สีแดงสดๆครับ หนังหนาครับ หน้าตาครับ สดใสครับ กำลังเป็นบ่าวครับ
กำลังหน้าดำ ตาดำเนี่ย
เบิ่งครับ
ขอบตาขอบใจดำแล้ว
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ในการครับตัวนี้ครับ
สี่เดือนเนาะ
ปีสี่เดือนเกือบห้าเดือนครับ ลูกซี่ใบครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ โอ้ยยืนงานครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ หางยาวเป็นปัวเลยครับเบิ่งนะ ปากกระบอกลึงดำครับ ไข่สองใบเพียงกันครับ ไข่ดำเพียงกันเลยครับ บ้องร้อยครับ สมเก่งครับ เป็นแต่สมเก่งครับ เอ็ดพอพันธุ์ได้สบายครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ ห้าหมื่นห้าพันครับ ราคาหนาคอครับตัวนี้ครับ นอกนั้นเป็นค่าส่งครับ ไกลๆครับ โลละสิบห้าบาทครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งให้ครับ เบิ่งข้างนี้ครับ ขาหลังครับพี่น้องครับ เป็นแต่สมเก่งอยู่ครับเป็นแต่จับใส่ก็จับใส่ได้นะครับนะครับบอกแนวนี้ครับ หรือสมเองก็ได้ครับ ถ่ายไก่ถ่ายไก่ครับพี่น้องครับ โอ้ยืนงามแห้งครับมึงนี่ครับ สีแดงเข้มครับแดงบักตาลสุกพุ่นแล้วครับ สูงเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับงัวตัวนี้ครับใหญ่ไว้ครับ ใหญ่ไว้ครับลูกสีใบตัวนี้ครับ ใครสนใจครับงัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอายางโชว์เนี่ยนะยางโชว์จังน้อยครับเบิ่งครับ ช่วงท้ายครับ ท้ายบานเปิ้งเครื่องครับพี่น้องครับ อุ้ย เงาหางไปเล็บเสบครับพ่วงหางใหญ่ๆครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับงัวตัวนี้ครับราคานี้ครับ ว่ามันงัวฟาร์มครับพี่น้อง เอาฟาร์มนี่โอ้ยบ่แม่นราคานี้นะครับ น่าสนใจครับตัวนี้ครับ บ่าวตึงสมเองกับมือครับเบิ่งแหน่ย่างก็งามครับพี่น้องครับสวดทรงครับ เอาไปเลี้ยงเรียนก็บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับราคานี้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับงัวเชื่องๆครับจับได้บายได้ครับ เบิ่งครับสวดทรงครับ อุ้ยสวงท้ายครับ ตัวนี้นอนเกียกดินนะครับตัวนี้เกียกดินซื่อครับบ่มีด่างครับตัวนี้ครับเกียกดินครับ นอกตั้งตรงครับ หน้าตาสดใสครับจมูกสีดำครับ ขอบตาดำครับ หน้าขาโบดครับ หน้าขาดำติดโบดครับตัวนี้ครับ กับร่องลูกออกมาแดงแน่นอนครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับ ครับ จัดทาก็ได้ครับ ห้าหมื่นห้าพันครับใครสนใจครับโทรมาเลยครับขึ้นนี้ครับ อาบ่าวตึงได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อโทรมาเด้อครับเด้อห้าหมื่นห้าพันครับ สวัสดีครับผม